เหลืองหางขาวนะครับบนฐานนี่กำลังจะทำการปล่อยนะครับบ้านคุ้มวันที่แปดนะครับ เกแดเมืองมหากะทิลอยฟ้าสิบมงคลราศี
ร้อย ปลอดภัย เหลืองหางขาว ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนในหลายๆขอที่งานเหลืองหางขาว จงโชคดี สามสองหนึ่งไป ไปพ่อไปอ่านาสอนพ่อสอน โอ้มาเฝ้าครับเนี่ย
โอ้
ครับเป็นเติร์ดๆนะครับ
ครับเป็นแบบฟ้าว
เฝ้าขึ้นได้แต่อย่าเฝ้าลงเด้อพ่อใหญ่สอน ครับเป็นเติร์ดๆมาแล้วก็มาเผาหนาๆครับ ยังมีดันน้อยๆนะครับ
ตัวอ้วนๆเลย
ต้องเบาสถานเดียวกับองศานี่
เหลืองหางขาว
เห็นตัวอ้วนอ้วน
ยังเผาอยู่
ครับข้อดีก็คือเลขมันบ่สูงนะครับยังพอได้รุ่นอยู่ใส่หัวเป็นตัวเวียงบน
ข้างล่างนี่ลมแห้งนะครับ
เป็นเผาหนาแต่กะเผาหลายแต่กะใส่ใส่หัวนะครับ เป็นตัวเอียงนะ
ข้างบนนี่ลมนิ่งอยู่
หมุนบับหมุนวับที่มีน้ำหนักนะครับ
ครับเป็นลูกมีน้ำหนักใจโยกแล้วนะครับ ตอนนี้ใจหัวโยกเด้อ
สิไหวบ่นะครับ
ได้ลงเนาะ
ครับได้อยู่ครับได้อยู่
โอเค
บายมากไปไล่หมาเลยมันจะมากินปิ้งไก่
ให้มันเร็วให้มันเร็ว
โอ้โหมันอยู่ยิ้มกินเต็มเลยพ่อครับให้ความสนใจนำนะครับ เลขเกือบนี่ละนะครับเบื้องต้น
ไอเสือหมงระวังด้วย ระวังเหยียบขี้
สองร้อยผ่านปาที่เป็น
อีกร้อยหนึ่ง
เม็ดเม็ดทีทีครับ
อีกร้อยหนึ่งนะครับเลข
ด้านซ้ายเมฆขาวที่มันกำลังลอยไปครับ
เลขเกือบ จะถึงสามร้อยหรือไม่
ครับแต่รุ่นแต่สิได้บอยังไม่ทราบ กำลังจะหลุดจากขาวไล่ดีมาเป็นขาวพื้นครับ
ครับเส้นพี่บอกน้องนะครับ ตอนนี้กำลังได้225 ไปลองครับ
ครับดูแล้วก็
อ่า ครับไปลองครับ
เป็นรองเป็นรอง
เนื่องจากมันวิเวิร์นวิเวิร์นลงหนักหนัก
ครับเป็นมีน้ำหนักมาตลอดนะครับ
กับเวลาในตอนนี้ 40 ครับ จากนั้นลงมาอีก 30 ดูเลข 75 80 ครับ
ครับผม ได้รุ่นได้บ่ได้ขึ้นนะครับดำลายน้อยๆครับเป็นกำลังใจให้ครับกับทีมงานเหลืองหางขาวครับในสนามต่อๆไปในมือต่อๆไปครับ เขามาหาขาวหัวจิ้มแจมครับที่อยู่ด้านซ้ายของฝ่าเท้าครับ ระดับไม่พอ ตามลงมา ตึง 280 คะแนน